ไปกันที่ชัยนาทกันบ้างนะคะ ได้มีการจัดโครงการเสริมสร้างการรับรู้ให้กับนายจ้าง ให้กับสถานประกอบการแรงงานต่างด้าว และก็องค์กรภาคีเครือข่าย ประจำปีงบประมาณ 2565 ค่ะ ที่โรงแรมแฟนตาซีรีสอร์ทอำเภอเมืองชัยนาทค่ะ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดชัยนาทแหละนะคะ นางสาวชมัยพรอำไพจิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทก็ได้เป็นประธานเปิดโครงการเสริมสร้างการรับรู้ให้กับนายจ้าง สถานประกอบการแรงงานต่างด้าว และองค์กรภาคีเครือข่าย ประจำปี 2565 ค่ะ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดชัยนาทนายจ้างสถานประกอบการและองค์กรภาคีเครือข่ายเข้าร่วมในพิธีเปิดค่ะจัดหางานชัยนาทบอกว่าสำนักงานจัดหางานจังหวัดชัยนาทมีการจัดโครงการเสริมสร้างการรับรู้ให้กับนายจ้าง สถานประกอบการแรงงานต่างด้าว และองค์กรภาคีเครือข่ายประจำปีงบประมาณ 2565 ค่ะโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้นายจ้างสถานประกอบการแรงงานต่างด้าว และองค์กรภาคีเครือข่าย ได้รับทราบถึงนโยบายการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวของรัฐ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็มีการบรรยายเรื่องการตรวจสุขภาพประกันสุขภาพของแรงงานต่างด้าวค่ะ มีกฎหมายคนเข้าเมือง การจ้างคนต่างด้าวทำงานในประเทศไทย การรายงานตัวกรณีอยู่เกิน 90 วัน และการแจ้งเข้าพักอาศัยของคนต่างด้าว ตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองพุทธศักราช 2522 ค่ะ และแนวทางการนำแรงงานต่างด้าวมาทำงานกับนายจ้างในประเทศไทยตาม MOU และการต่ออายุใบอนุญาตการทำงานให้กับคนต่างด้าวที่เอกสารประจำตัวเพื่อให้ปฏิบัติตัวได้อย่างถูกต้องด้วยค่ะ